หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ สี่สิบสี่ ดอกบัวแดงลึกลับ ปราดโอสถกำลังออกท่วงท่าห้าสัตว์ป่าหนึ่งอยู่ในลานสวนได้ยินประโยคสุดท้ายที่กู้เยี่ยพูดพอดีจึงกล่าวล้อเลียนว่า แม่หนูน้อยชูธงอ้างชื่ออาจารย์เช่นข้าอีกแล้วโกหกปู่เจ้าอีกแล้วหรือ ครั้งก่อนที่ขายยาสมุนไพรกลับมาตอนกู้เซียวนำเงินก้อนหนึ่งร้อยตำลึงและตั๋วเงินห้าร้อยตำลึงมามอบให้ตรงหน้าตน ปราดโอสถก็แทบเก็บซ่อนความประหลาดใจไว้ไม่ทันดีที่ไม่เผยพิรุธอะไรออกไปจากนั้นลูกศิษย์ผู้น่ารักของเขาถึงมาอธิบายข้างๆว่าเป็นเงินที่ขาย ลูกกลอนกู้หัวใจฉับพลันอะไรสักอย่างเขาเองก็ฟังแล้วสับสนงงันไปหมด จนเมื่อกู้เซียวออกไปแล้วศิษย์รักก็กระซิบเล่าที่มาที่ไปของเรื่องทั้งหมดเขาจึงรู้ว่าชื่อของตนถูกศิษย์หยิบยืม ไปใช้อีกแล้วแน่นอนว่าเขาไม่พลาดโอกาสในการศึกษายาดีที่ใช้รักษาโรคหัวใจได้อย่างลูกกลอนกู้หัวใจฉับพลันนี้ด้วย ลูกกลอนกู้หัวใจที่กู้เยี่ยมีเก็บอยู่ในห้วงมิติเป็นตำรับที่ใช้สมุนไพรล้วนๆวัตถุดิบที่ใช้เป็นของดีชั้นยอด จนทำให้ปราดโอสถจุปากพร่ำชมนับวันปราดโอสถยิ่งรู้สึกอัศจรรย์ในตัวศิษย์รักผู้มีวิชาเทพว่าถั่วและวิชาปรุงยาอันเลิศล้ำเขารับปากกับเจ้าตำหนักเร้นวิญญาณไว้แล้วว่าจะไม่ไปซักถามเกี่ยวกับความลับในตัวนางแต่ความรู้สึก ตื่นตาตื่นใจที่เขามีต่อนางอยู่เรื่อยๆนั้นท่านประมุขคงจะไม่เห็นกระมัง ท่านอาจารย์น้ำมันนวดที่ท่านเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ข้าขอสักสองสามขวดได้หรือไม่ กู้เย่ตะโกนเสียงดังไปทางปราดโอสถขณะหันหลังให้ห้องของท่านปู่พลางขยิบตาให้อาจารย์ทีหนึ่ง ปราดโอสถออกท่วงท่าห้าสัตว์ป่ากระบวนสุดท้ายเสร็จก็สับนิ้วชี้ทำท่าดุแม่หนูน้อยที่ยิ้มแฉ่งเล่ร้ายอยู่อีกฝ้าก่อนพูดด้วยเสียงขึงขัง ยาที่อาจารย์เจ้าทำมิใช่ว่าเจ้าเป็นคนจัดเก็บเองหรอกหรืออยากได้อะไรก็ไปหยิบเองเถอะ ข้ารู้ว่าท่านอาจารย์รักข้าที่สุดเมื่ออาจารย์ผสมโรงเล่นตามบทกู้เยี่ยก็เผยรอยยิ้มสดใสทั้งยังแลบลิ้นทำหน้าทะเลนหน้าเอ็นดู ปีศาจน้อยจอมซนตบสะโพกม้าสองของข้าให้น้อยๆหน่อย เจ้าพูดเองไม่ใช่หรือว่าอยากเรียนวิธีปรุงยาผงโลหะบาทยังไม่รีบมาอีก ปราดโอสถพึงพอใจในพรสวรรค์ด้านการปรุงยาของลูกศิษย์ผู้นี้อย่างยิ่งแม้แต่ศิษย์คนโตที่เขาพิถีพิถันคัดเลือกมาให้สืบทอดวิชา ก็ยังสู้นางไม่ได้เลยเวลาแค่เดือนกว่าๆนางก็สามารถเรียนรู้วิชาปรุงยาสมุนไพรต่างๆได้อย่างเข้าใจลึกซึ้งแน่นอนว่า นี่เป็นเพราะความอุตสาหะของนางเองตอนนี้จึงถึงเวลาสอนวิชาปรุงยาหลอมโอสถบางอย่างแก่นางแล้ว กู้เย่เดินไม่กี่ก้าวมาถึงข้างกายอาจารย์นางเตรียมสมุนไพรสำหรับทำยาผงโลหะบาทมาพร้อมสับปราดโอสถมองนางคราหนึ่ง ก่อนพูดขึ้นว่าดูให้ดีนะข้าจะอธิบายแค่รอบเดียวจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ตัวเจ้าแล้ว ปราชญ์โอสถสาธิตขั้นตอนการปรุงยาอย่างช้าๆระหว่างปรุงไปก็อธิบายอย่างละเอียดให้ลูกศิษย์ฟังหากถึงจุดสำคัญก็จะหันไปพูดคุยกับแม่หนูน้อย ถามนางว่าฟังเข้าใจหรือไม่คนหนึ่งสอนสั่งละเอียดถี่ถ้วนอีกคนหนึ่งตั้งใจเล่าเรียนเต็มที่เช่นนี้กระทั่งถึงเวลาอาหารเที่ยง ยาผงโลหะบาทที่ปราชญ์โอสถปรุงอย่างพิถีพิถันชุดหนึ่งก็สำเร็จเสร็จสิ้นอย่างลก ยาสมุนไพรและโอสถขนานต่างๆที่ปราชญ์โอสถเป็นผู้ปรุงส่วนใหญ่แล้วล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคนที่รู้จักทำนองยาของเขา มองเพียงแวบเดียวก็จดจำได้ยาของเขามีสรรพคุณเหนือกว่าแพทย์โอสถทั่วไปอยู่หนึ่งขั้นนี้จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนทั่วโลกล่าล้วนตามหาให้ได้มาครอบครอง มาลองบอกให้อาจารย์ฟังหน่อยสิว่าเจ้าจำอะไรได้บ้างปราชญ์โอสถใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันสั้นๆรับรู้ได้ว่าลูกศิษย์ของตนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดไม่ธรรมดา แต่เขาก็คิดไม่ถึงว่ากู้เยี่ยจะสามารถอธิบายวิธีทำยาผงโลหะบาทที่เขาถ่ายทอดให้ได้ทุกถ้อยทุกคำไม่มีตกหล่นรวมทั้งจุดที่เขาย้ำเน้นยามที่หันไปสอบถามพูดคุยกับนางด้วย กู้เยี่ยหัวเราะแห่ๆเป็นเพราะท่านอาจารย์สอนดียิ่งศิษย์ฟังเพลิดเพลินจนไม่รู้สึกหิวเลย กู้เซียวเป็นผู้ถือกระบวยทำอาหารเที่ยงมื้อนี้มีไก่ป่าตุ๋นเห็ดกระทะใหญ่และผัดมันฝรั่งเส้นหนึ่งจานโตฝีมือทำครัวของเขาฝึกฝนเรียนรู้มาจากตอนเป็นทหารฝ่ายครัวอยู่ปีหนึ่ง ของที่ใช้นับว่าเป็นของดีแต่เมื่อผ่านฝีมือการทำของเขาและรสชาติจัดว่าพอกล้อมแกล้มเท่านั้น กู้เซียวกับกู้หมิงกินอย่างออกรสออกชาติแต่ปราชญ์โอสถกับกู้เยี่ยนั้นออกจะกล้ำกลืนอยู่บ้างขึ้นชื่อว่าเป็นปราชญ์โอสถ ไม่ว่าเขาไปที่ไหนก็มีแต่คนคอยต้อนรับให้กินดีอยู่ดีอาหารกระทะใหญ่นี้กินทีแรกก็แปลกใหม่ดีแต่พอกินไปหลายๆมื้อก็รู้สึกเลี่ยนเอียนเป็นธรรมดา ส่วนกู้เยี่ยผู้ซึ่งมีประสาทสัมผัสไวเพียงแค่เจอรสชาติประหลาดประหลาดเพียงนิดเดียวก็รู้สึกมากกว่าคนอื่นแล้วจึงทรมานสุดจะเอ่ย อาจารย์และศิษย์มองหน้าสบตากันต่างมองแววตาของอีกฝ่ายออกว่าซ่อนความขมกลั้นและความเหนื่อยหน่ายอยู่ในที กู้เซียวกลับเพียรคีบไก่ป่าที่คิดเอาเองว่าเป็นของดีเลิศให้แก่แขกพิเศษอย่างปราชญ์โอสถและหลานสาวสุดที่รักของตน พลางคะยั้นคะยอให้นางกินเยอะๆทั้งบอกด้วยว่านางผอมเกินไปแล้ว กู้เยี่ยพยายามเคี้ยวเนื้อไก่ที่มีแต่รสเค็มและยังมีกลิ่นคาวอ่อนๆโดยก้มหน้าหลบเพราะกลัวท่านปู่จะดูออกว่านางไม่ชอบเนื้อไก่ที่เขาทำ หลังจากกินเสร็จกู้เซียวและกู้หมิงสองปู่หลานก็ออกไปตัดฟืนบนเขากู้เยี่ยกรอกน้ำอุ่นกลั้วล้างกลิ่นคาวในปากทิ้ง ก่อนจะถอนหายใจยาวถ้าเชิญพ่อครัวแม่ครัวสักคนมาได้ก็คงดี เช่นนั้นเจ้าก็รีบเรียนวิชาปรุงยาจากอาจารย์ไปให้ดีๆวันข้างหน้าอย่าแต่พ่อครัวเลย ถ้าคิดจะจ้างสาวใช้หรือบ่าวไพร่สักกี่คนก็จ้างได้ ปราดโอสถมองสีหน้าทุกทรมานของลูกศิษย์แล้วก็นึกขำกล่าวกันว่าเด็กที่ผ่านชีวิตทุกข์ยากมาก่อนมักไม่เลือกกิน แต่ศิษย์น้อยของเขาผู้นี้กลับลิ้นสูงเรื่องมากยิ่งกว่าอาจารย์ผู้ถือตัวว่าเห็นแก่กินที่สุดแล้วเสียอีก จริงด้วยข้าต้องหาเงินให้ได้มากๆวันข้างหน้าจะได้อยู่บ้านหลังใหญ่ๆเวลาไปไหนก็ต้องมีข้ารับใช้ให้เกาะเดินไปกู้เยี่ยโบกไม้โบกมืออย่างฮึกเหิม ปราดโอสถดีดหน้าผากนางทีหนึ่งก่อนจะหัวเราะเจ้าขาพิการรึถึงต้องมีคนให้คอยเกาะเดินขี้เกียจนักนะเจ้านี่เร็วเข้าลองปรุงยาผงโลหะบาทที่สอนไปเมื่อครู่ให้อาจารย์ดูซิ กู้เยี่ยลูบหน้าผากป้อยๆฉับพลันนั้นแววตานางก็เหม่อค้างแย่แล้วพักกินข้าวไปแค่มื้อหนึ่งข้าดันลืมวิธีปรุงยาโลหะบาทไปหมดเลยท่านอาจารย์ท่านช่วยทำให้ข้าดูอีกรอบหนึ่งได้หรือไม่ ปราดโอสถได้ยินดังนั้นก็สีหน้าเปลี่ยนขณะกำลังจะร้องโวยวายสายตาพลันเหลือบไปเห็นลูกศิษย์ทำท่าทางกลั้นหัวเราะแปลกๆจึงแค่นเสียงฮือทีหนึ่งแล้วเขกมะเงกลงกะโหลกนางไปสองสามที่เอ็ดว่ายังเล่นพิเรนอีกระวังเถอะอาจารย์จะลงไม้เรียวเจ้า อาจารย์ถ้าท่านเขกหัวข้าจนสมองเสื่อมต่อไปท่านจะหาศิษย์ที่ทั้งฉลาดคล่องแคล่วมีไหวพริบและขยันขันแข็งอย่างข้าได้อีกที่ไหน กู้เยี่ยพูดจบก็เห็นอาจารย์ยื่นมือมาทางศีสตราอีก จึงรีบกระโดดหลบไปด้านข้างก่อนจะวิ่งปรุดเข้าไปในเรือนเก็บของที่นั่นเป็นห้องปรุงยาชั่วคราวของนางในตอนนี้ หลักการนั้นถือเป็นเรื่องหนึ่งส่วนการปฏิบัติจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถึงแม้กู้เยี่ยจะจดจำขั้นตอนการทำยาผงโลหะบาทได้ขึ้นใจแต่ก็ยังล้มเหลวถึงสองครั้งสองครา กว่าจะปรุงออกมาได้สำเร็จเพียงแต่ยาชุดแรกที่ปรุงสำเร็จนี้ก็มีสรรพคุณสูสีกับของที่ปราดโอสถปรุงขึ้นเองเลยทีเดียว อาจารย์ของนางถึงกับให้คะแนนนางสูงยิ่ง หลังจากกินมื้อเย็นแล้วกู้เยี่ยก็รีบกลับห้องของตัวเองโดยไวเมื่อลั่นดานประตูเรียบร้อยนางก็ผลุบหายเข้าไปในห้วงมิติสมุนไพรภายในห้วงมิติยังคงเจริญงอมดี ระยะนี้นางต้องเรียนวิชาปรุงสมุนไพร จึงเก็บต้นสมุนไพรจากในห้วงมิติไปไม่น้อยเมล็ดพันธุ์สมุนไพรที่นางหว่านไว้บนพื้นที่ว่างเวลานี้เริ่มแตกหน่อชูใบเขียวชอุ่มแล้ว ภายในสนามดอกบัวแดงที่ชูก้านขึ้นอย่างไม่รู้ที่มาอนไหวเบาๆทั้งที่ไม่มีลมพัดน้ำค้างหยดหนึ่งบนกลีบดอกสะท้อนแสงส่องประกายน่าประหลาด คล้ายกับว่ากำลังกวักมือเรียกนางระหว่างที่เผลอไผลกู้เยี่ยรู้สึกเหมือนถูกใครชักพาให้มาถึงข้างดอกบัวแดงดอกนั้นแล้วเอื้อมมือเรียวเล็กไปสัมผัสน้ำค้างหยดนั้นเบาๆนางยกนิ้วที่มีหยดน้ำเข้าไปในปากพลังบริสุทธิ์สายหนึ่งแผ่ซ่านอยู่ภายในโพรงปากของนางพลังนี้ คือพลังที่นางเคยศึกษาค้นคว้าเมื่อชาติภพก่อนเป็นพลังที่สามารถเพิ่มสรรพคุณยาให้กับสมุนไพร ในดวงตากู้เยี่ยเปล่งประกายแห่งความตื่นเต้นยินดีเพราะเมื่อมีพลังนี้นางก็จะสามารถปรุงยาที่เลิศล้ำยิ่งขึ้นได้ นางรีบหยิบขวดหยกจากในห้องทดลองยาออกมาเก็บน้ำค้างหยดนั้นอย่างระมัดระวัง ดอกบัวแดงซึ่งปรากฏขึ้นหลังจากนางได้กลับมามีชีวิตใหม่นี้มีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ถึงทำให้น้ำค้างที่ผุดขึ้นบนกลีบดอกมีสรรพคุณวิเศษเช่นนี้ได้ ถ้าหากใช้ดอกบัวแดงเข้ายาจะให้สรรพคุณที่พลิกฟื้นคนตายคืนเลือดเนื้อให้ซากกระดูกได้หรือไม่นะ บัวแดงดอกนั้นหดกลีบเล็กน้อยราวกับว่ารับรู้ถึงความคิดของนางได้คล้ายหวาดผวากลัวจะถูกกู้เยี่ยจับไปประหนึ่งเด็กน้อยที่เผชิญหน้ากับกรงเล็บของปีศาจ บัวแดงมีความรู้สึกนึกคิดกู้เยี่ยย่อมไม่ทำเรื่องโง่ๆอย่างการฆ่าไก่เอาไข่ไก่เด็ดขาดนางเข้าไปในห้องทดลองยา ปรุงน้ำมันนวดออกมาสิบขวดก่อนดีที่ในห้วงมิติของนางมีสมุนไพรที่จำเป็นครบทั้งหมด น้ำมันนวดชนิดนี้มีสรรพคุณทะลวงเส้นลมปราณกระตุ้นให้เลือดลมเดินสะดวกใช้ได้ทั้งกับคนที่เพิ่งบาดเจ็บและบาดเจ็บเรื้อรังมานาน ตอนที่ปรุงนางได้เติมน้ำค้างของดอกบัวแดงลงไปด้วยเล็กน้อยด้วยประสบการณ์ด้านปรุงยาที่ช่ำชองของนางสรรพคุณของน้ำมันนวดจึงเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าเท่าตัว หลังจากนั้นนางก็ปรุงยาผงโลหะบาดอีกหลายห่อท่านปู่บอกว่าผู้มีพระคุณซึ่งเป็นนายเก่าของเขาประจำการอยู่ที่ด่านชายแดน หากพกยาผงโลหะบาดที่ช่วยสมานแผลอาวุธมีคมไปด้วยมากๆหน่อยก็ไม่น่าเสียหายพอคิดดูแล้ว นางก็กรอกยาที่ปรุงขึ้นตั้งแต่ชาติภพก่อนลงในขวดกระเบื้องธรรมดาอีกหลายขนาน นางทำงานง่วนอยู่ในห้วงมิตินานถึงสิบกว่าชั่วโมงด้านนอกเพิ่งจะผ่านไปไม่สองสามเคอเท่านั้น เช้าวันต่อมาตอนที่กู้เยี่ยนนำน้ำมันวันและยาผงโลหะบาดมามอบให้กู้เซียวผู้เป็นปู่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่า จะรีบออกเดินทางไปด่านชายแดนเพื่อมอบยาเหล่านี้ให้ท่านแม่ทัพผู้เฒ่าทันที กู้เยี่ยไม่คิดว่าท่านปู่จะรีบร้อนถึงเพียงนี้ดูท่านายเก่าผู้นั้นคงจะสำคัญกับท่านปู่มากกว่าที่นางคิดไว้นางลังเลเล็กน้อย ก่อนจะส่งยาของชาติภพก่อนหลายขวดนั้นใส่มือของกู้เซียวทั้งหมด ท่านปู่ยาพวกนี้เป็นผลึกแห่งปัญญาที่อาจารย์ข้าเก็บเกี่ยวตกตะกอนมาเกือบยี่สิบปีเป็นยาที่มีสรรพคุณดียิ่งกว่ายาต้มและยาลูกกลอนหลายเท่า ขวดสีแดงคือ ยาขัดพิษพิษร้ายแรงส่วนใหญ่ล้วนล้างสลายได้หมดขวดสีน้ำเงินนี้เป็นยอดโอสถยื้อชีวิตไม่ว่าบาดเจ็บหนักแค่ไหนแค่ดื่มยานี้ลงไปก็จะรักษาชีวิตไว้ได้ กู้เซียวมองดูยาหลายขวดเหล่านี้ในใจไม่นึกสงสัยเคลือบแคลงในสรรคุณเลยแม้แต่น้อยยาของแพทย์โอสถจะต้องเป็นของชั้นเลิศแน่เพียงแต่เขาไม่คาดคิดมาก่อน ว่าแพทย์โอสถจะเมตตาต่อหลานสาวของเขาถึงขนาดมอบโอสถล้ำค่าแก่นางเช่นนี้บุญคุณครั้งนี้เขาจะจดจำฝังลึกในใจ บุญคุณยิ่งใหญ่ไม่อาจกล่าวตอบด้วยวาจาฝากบอกอาจารย์เจ้าแทนปู่ด้วยบุญคุณครั้งนี้ข้ากู้เซียวจดจำไว้มั่น กู้เซียวเก็บขวดยาเหล่านี้ไว้แนบกายก่อนหันไปทางห้องพักของปราชญ์โอสถแล้วค้อมคำนับอย่างสุดซึ้ง กู้หมิงยืนนิ่งเงียบอยู่ข้างกู้เซียวมาโดยตลอดเอ่ยปากขึ้นในเวลานี้เอง ท่านปู่ระหว่างทางท่านต้องระวังเด็กชายพูดพลางสะอึกสะอื้นเล็กน้อย